พอรอบมันไปสูงๆเนาะตอน แปดพัน รอบเนี่ยรถมันรู้สึกว่ารถมันดึงมากเลยครับทุกคนเสียงตอน ram air มันเริ่มทำงานมันดังมากมันเร้าใจมากเลยโอ้โหเสียงยังหวานอ่ะ
ครับเบรกหน้าคู่นะครับ แล้วก็เป็น radial mount ด้วยนะ ด้านขวานะครับก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็สปอร์ตเนาะซึ่งแต่ละโหมดก็จะเป็นการปรับคันเร่งแล้วก็ปรับ traction นะครับ power mode ได้อีก สอง ระดับนะครับ ที่สำคัญคือ quick shifter เป็นแบบขึ้นลงด้วยนะครับ
รถคันเล็กสี่สูบเรียงนะ แล้วให้ความสุดสักคันหนึ่งผมว่าคันนี้นี่น่ามองนะเล่นได้เล่นได้
ทุกท่านนะครับอยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Kawasaki พิษณุโลกนะ วันนี้จะพามาดูเจ้า ZX สี่ อาร์ นะครับ เป็น sport replica คลาสเล็กนะครับ ที่ Kawasaki เนี่ยเต็มใจนำเสนอมาก แล้วก็ผมจะบอกว่าเขาเป็นรถสปอร์ตคลาสเล็กที่คุ้มที่สุดในตลาดด้วยนะ เพราะเนื่องจากออปชันแล้ว performance ที่ให้มาเนี่ยถือว่าสุดในคลาสคันหนึ่งในตลาดที่มีขายในบ้านเราเลยนะ เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักเขากันนะครับ ZX สี่ อาร์ นะครับเขาเป็นรถแนวสปอร์ต replica หรือรถแนวสนามแข่งของ Kawasaki นะ ปัจจุบันเนี่ยเจ้า ZX สี่ อาร์ เนี่ยเป็นคลาสเริ่มต้นแล้วนะ เมื่อก่อนเขาจะมี ZX สองห้า อาร์ ด้วยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยน่าจะเลิกขายไปแล้ว เพราะว่าการมาของเจ้า Ninja ห้าร้อย นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น Ninja เจ้า ZX สี่ อาร์ เนี่ยก็คือเป็นคันเริ่มต้นในปัจจุบันแล้วครับนี่ที่ผมได้มาถ่ายเนี่ยจะเป็นตัว SE นะ มันจะมาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็อุปกรณ์บางชิ้นที่อัปเกรดจากตัวธรรมดานะครับ เท่าที่ผมรู้เนี่ย ZX สี่ อาร์ ตัวธรรมดาเนี่ยแทบจะไม่ได้ขายแล้วนะ ในตลาดบ้านเราที่มีตามโชว์รูมเนี่ยแทบจะเป็นแต่ตัว SE แล้วครับ อันนี้คือเป็นโฉมปัจจุบันนะ เขาก็เพิ่งได้การรับการอัปเกรดมาเมื่อไม่นานนะครับ น่าจะแค่ปีที่แล้วเองนะ performance ก็ยังให้มาจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงโฉมรูปลักษณ์ใหม่ต่างๆครับ ชุดด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแนวแนวปีกค้างคาวเนาะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลนินจาเขาอยู่แล้ว ก็จะเป็นหน้านี้หมด สิ่งที่ให้มาก็คือในตระกูล ZX ก็จะให้ ram air มานะครับ ram air เนี่ยจะทำงานที่ประมาณ สี่พัน รอบนะครับ ก็จะทำให้ได้ performance ของรถได้แรงม้าเพิ่มในช่วงการทำความเร็วสูงและ top speed ด้วยนะ อันนี้คือโหดมากๆ ในคลาส สี่ร้อย คือให้มาเลย แล้วก็สิ่งที่ ZX สี่ อาร์ เนี่ยมีให้มาแบบคนอื่นไม่ได้ให้ก็คือจะเป็นดิสเบรกหน้านะครับ จะเป็น ตี โอ อี เอ็ม โอ อี เอ็ม ของ Kawasaki นะ เป็นดิสเบรกหน้าคู่นะครับ แล้วก็เป็น radial mount ด้วยนะ เป็น radial mount เลยนะครับ คือให้ระบบเบรกมาเต็มมาก ข้างละสี่ลูกสูบนะครับสองข้างแปดนะครับ อันนี้คือระบบเบรกข้างหน้านี่คือจัดเต็มเหมือนรถสนามเลยครับ แต่อยู่ในคลาส สี่ร้อยซีซีครับ ระบบเบรกข้างหลังเป็นของนิชินนะครับหนึ่งลูกสูบลูกโตนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะ จานก็เป็นจาน coating นะครับ ล้อหน้าและล้อหลังเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นะครับ จะสังเกตว่าปีนี้ลายก้านล้อแม็กจะเป็นลายดาวกระจายเหมือนกับ Ninja ห้าร้อย เลยนะ อ่า สวยงามมากๆเลย แล้วก็เป็นยาง tubeless นะครับ ไม่มียางในเนาะ ล้อ สิบเจ็ด ก็เป็นยางสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ เป็น sizing ของล้อรถสปอร์ตอยู่แล้ว ก็จะให้การกระชับกับถนนที่ดีนะ แล้วก็ตัวรถจะไม่สูงด้วยครับ ก็เวลาเข้าโค้งก็จะเกาะถนนได้ดีครับ ยาง tubeless ก็จะดีตรงที่ว่าเวลาเราโดนอะไรตำเข้าเนี่ยก็จะจัดการง่ายกว่ายางที่มียางในนะครับ ล้อที่มียางในครับ ยางติดรถมาก็เป็นยางกึ่งสปอร์ตนะครับ แต่หน้ายางค่อนข้างกว้างนะ หน้ายางค่อนข้างกว้าง เหมือนจะให้เราเทโค้งได้เยอะๆเลยครับ <laughs> แต่ก็ยังมีร่องน้ำขนาดใหญ่ให้เราสามารถมียางแบบว่าเซาะร่องนะ ให้เรารีดน้ำได้นะครับ เซาะร่องค่อนข้างใหญ่เลย ก็ยังแบบเป็นงานเป็นยางที่กึ่งใช้งานทั่วไปอยู่นะ แต่รถขายโชว์รูมยางติดรถมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ก็เป็นเรื่องปกติ ใครอยากสปอร์ตก็อัปเกรดยางได้ครับ มีระบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ และเมื่อเป็นตระกูล แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ เครื่องยนต์ที่ได้จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงนะครับ เป็นสไตล์ sport replica เลยนะ เอามาย่อส่วนครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยนะ อ่า ไม่ได้เอามาย่อส่วนจาก แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ แต่คือเป็นเครื่องยนต์ชุดของตัวเองเลยนะ สี่ สูบเรียงครับ เป็น Parallel Twin นะ มีแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็มีแรงอยู่ที่ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ แรงม้าเนี่ยสามารถลากได้สูงสุดรวม ram air ทำงานแล้วได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบเลยนะครับ แต่ปกติจะสุดที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะครับ อันนี้คือโหดมาก เรียกได้ว่า top speed เนี่ยทะลุ สองร้อยสี่สิบ นะครับสำหรับเจ้า แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ คันนี้นะ คือ performance ดีมาก แล้วก็เป็นสไตล์ลากรอบ เป็นเครื่องยนต์ของ Kawasaki ชัดเจนนะครับ เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบเนาะ อันนี้คือเป็นที่รู้กัน ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้แรงมาก มี สี่ วาล์วต่อสูบนะครับ Double Overhead Camshaft นะครับ ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะ มี หก เกียร์ครับ อันนี้ก็คือ performance เนี่ยจัดเต็มมากสำหรับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นโช้ควางนอนนะครับ จะเป็นโช้ควางนอนนะ สไตล์รถแข่งเลย แล้วก็โช้คระยะยุบดีนะ ค่อนข้างยาว แล้วมีการตั้งค่าได้แบบ fully adjust นะครับ คือข้างหลังเนี่ยโช้คข้างหลังให้โหดมากนะ เนี่ยจะมีตั้งค่าข้างบนนะครับ ตั้งข้างบนแล้วก็ตั้งข้างข้างล่างได้นะครับ อ่า โหดมาก แล้วมีกระเดื่องซับแรงวางนอนนะ จะสังเกตกลไกของกระเดื่องจะอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะมีจุดจุดซับแรงหลากหลายเนาะ เป็นสไตล์ของ Kawasaki ครับ พอมันมีจุดซับแรงเยอะๆเนี่ย มันสามารถกระจายแรงได้ แล้วเราสามารถตั้งค่าแบบละเอียดได้ ใครที่เอารถคันนี้เป็นรถ ใครที่เอารถคันนี้เป็นรถซ้อมในสนามเนี่ยคือสามารถเล่นได้แบบถูกใจแน่นอนครับเนี่ยครับเห็นไหมจุดซับแรงเขาจะมีเยอะจะไม่เหมือนค่ายอื่นนะครับ สำหรับเจ้า ZX สี่ อาร์ คันนี้นะ อืม ข้างหน้าก็โหดไม่แพ้กันนะครับ ข้างหน้าเป็น Upside Down ของ Showa นะครับ สามารถตั้งค่า preload ได้นะครับ ตั้งค่า preload ได้ อันนี้คือโหดมากเลยนะ คือทั้งหน้าทั้งหลังสามารถตั้งค่าได้นะครับ เป็น Upside Down ของ Showa นะครับ เป็น Upside Down มาเลย แล้วก็แกนก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะนะข้างหน้าหลังนี่คือให้มาเต็มมาก ตั้งค่าได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ อันนี้คือโหดละ <laughs> จาน disc เมื่อกี้ผมลืมบอกจาน disc เป็นจาน floating ด้วยนะ เป็นจานแบบให้ตัวได้ครับ อ่าแต่จานนี่จานเป็นจานขนาดกลางนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะอ่าแต่ก็อัปเกรดได้แหละ แต่สวยนะ คือให้จานกับระบบเบรกระบบโช้คช่วงล่างเนี่ย คือให้มาโหดนะ คือให้มาเต็มมากครับ คันนี้จะเป็นตัว SE นะครับ ก็จะได้กันล้มมาด้วย เป็นกันล้มสปอร์ตนะ จริงๆแล้วกันล้มสปอร์ตเนี่ยเป็นของแต่งที่ผมอยากให้คนที่ขี่รถสปอร์ตเนี่ยแต่งเป็นชิ้นแรกด้วยนะ เพราะว่าคนที่ขี่รถสปอร์ตเนี่ยเราจะรู้กันเนาะว่ามันจะซิ่งอยู่แล้ว ชอบความเร็วกันอยู่แล้วเนาะ การมีกันล้มสปอร์ตเนี่ยมันช่วยหลายอย่างนะ เวลาเราล้มเนี่ยความเสียหายบนตัวรถเนี่ยจะน้อยลงเนี่ยเห็นชิ้นแค่นี้นะ แต่พอเวลาเราล้มเนี่ยความเสียหายบนรถจะน้อยลงเยอะเลยนะครับ รวมทั้งอาการบาดเจ็บของของเราด้วยนะ เออแล้วเวลาล้มอ่ะไม่ได้หมายความว่าเราต้องล้มความเร็วสูงนะ เราล้มแปะไอ้นี่ก็ช่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นเป็นแบบนี้ไอ้กันล้มสปอร์ตเนี่ยอยากให้ซื้อมาใส่กันเหมือนกันครับ แต่อันนี้คือมีให้ติดรถมาเลยนะ แล้วก็เขาก็ให้หน้าจอสี ที เอฟ ที มาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นระบบเชื่อมต่อมือถือนะ Lighology ครับ สามารถดูข้อมูลได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของอบอกข้อมูล Ram Air เนาะ <laughs> Ram Air System นะ บอกเลยนะว่าคันนี้มี Ram Air ครับ หน้าจอก็ทันสมัยนะครับ สวยงามบอกข้อมูลได้ แล้วก็แสดงเป็นระยะทางกับสนามในการจับทริปได้ด้วยนะ อันนี้เราสามารถเรียกข้อมูลออกมาดูได้นะครับ เวลาเราเอารถไปซ้อมในสนามครับ ก็เป็นกุญแจธรรมดานะครับ เป็นกุญแจธรรมดาอยู่ แฮนด์เป็นแฮนด์จับโช้คนะครับ แต่ว่าไม่ต่ำมากนะ จะเป็นแฮนด์ที่ยกเยื้องขึ้นมานิดนึงนะครับ อยู่ระดับเดียวกับโช้คนะ ถ้าจะให้พูดก็คือต่ำกว่าเจ้า Ninja ห้าร้อย นิดเดียวครับ อ่า ก็จะให้ท่าขี่ที่สปอร์ต แต่ก็ยังไม่สปอร์ตจัดนะครับ อันนี้ด้วยความที่ว่ายังเป็นรถคลาสเล็กเนาะ สี่ร้อย ซีซี เขาก็เลยเหมือนแบบว่าอยากให้คนทั่วไปอ่ะเข้าถึงง่ายขี่ได้ด้วย ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าอยากจะจัดทรงก็สามารถทำได้นะ เพราะเขาเหมือนทำเนี่ยมาให้ปรับปรับระยะอยู่แล้วเนาะ ถ้าอยากจะต่ำลงก็จัดทรงได้ครับ แล้วก็แฮนด์ไม่ได้แคบมากนะ แฮนด์แฮนด์ค่อนข้างกลางออกครับ อ่า ก็ยังแบบขี่ขี่ง่ายอ่ะ ขี่ในชีวิตประจำวันก็ยังพอจะขี่ได้ครับ สไตล์รูปลักษณ์ก็ยังคงเสน่ห์ของความเป็นนินจาเหมือนเดิมนะ เป็น signature ของเขาเลยนะครับ สีก็จะเป็นสีเขียวดำของ kawasaki นะครับ อ่า ก็จะสวยงามแล้วก็คุมโทนนะ แล้วก็เป็น kawasaki Racing Team นะครับ ตระกูล แซด เอ็กซ์ มันเป็นตระกูลส่งสนาม รถส่งสนามขึ้นชื่อของ kawasaki อยู่แล้วครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ถังน้ำมันก็จะเป็นทรงเว้านะ ตรงนี้เขาจะเว้าลงนะครับ เพื่อให้คนขับขี่เนี่ยสามารถเอาหมวกกันน็อก เอาคางหมวกกันน็อกเนี่ยแนบตรงนี้ได้เวลาที่ใช้ความเร็วสูงเพื่อหมอบนะครับ ถังน้ำมัน สิบสี่ ลิตรนะครับ ก็คือถือว่าใหญ่อยู่นะ อ่า ถังน้ำมันก็ถือว่าโอเคสำหรับรถสี่สูบนะ อืม อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็คงจะพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าขี่ในรอบสูงครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่เน้นการลากรอบอยู่แล้วนะครับ อืม เบาะคนขี่ก็จะมีความยาวนิดนึงนะ ค่อนข้างยาวเลยล่ะครับ เพราะว่าให้ผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนท่าได้เนาะ เวลาใช้ความเร็วสูง เวลาจะหมอบก็ขยับก้นมาข้างหลังได้ครับ เบาะคนซ้อนก็มีมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่จับกันตกของคนซ้อนนะ อ่า แต่เบาะคนซ้อนก็จะเล็กหน่อยเนาะ ก็ธรรมดานะสำหรับรถสปอร์ตครับ ก็จะประมาณนี้ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายทรงดาวกระจายเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟระบบไฟเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะสำหรับคันนี้ครับ ท้ายก็คือโดมสวยเลยนะ ทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Start Stop เนาะ แล้วก็มีปุ่ม Select นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเลือกโหมดนะครับ เขาจะมีทั้งหมด สาม โหมดนะครับ ก็จะมี Road Rain แล้วก็ Sport เนาะ ซึ่งแต่ละโหมดก็จะเป็นการปรับคันเร่งแล้วก็ปรับ traction นะครับ traction เนี่ยจะปรับได้ถึง สาม ระดับนะครับ แล้วถึงปิด traction control ก็ยังทำได้นะครับ เรียกได้ว่ามีการปรับ traction ที่ละเอียดมากเลย อันนี้ก็คือด้วยความที่เป็นสไตล์ Sport Replica เนาะ เพราะฉะนั้น ออปชันตรงนี้ kawasaki จัดเต็มมากนะครับ ไม่มีกักเลย ค่ายอื่นยังไม่มีนะครับสำหรับพิกัดนี้ แล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น ทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นปุ่มทำงานเชื่อมต่อกับหน้าจอเนาะ เป็นปุ่มใช้ฟังก์ชันต่างๆครับ แล้วก็จะมีไฟพาร์ท ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยว แตรนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมลืมบอกไป นอกจากโหมดการขับขี่ การปรับ traction แล้ว เขายังสามารถปรับ power mode ได้อีก สอง ระดับนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย power mode สอง ระดับของเขาเนี่ยก็คือเป็นระดับสูงกับระดับต่ำนะครับ ซึ่งตรงนี้มันทำให้มือใหม่ก็ยังสามารถที่จะขี่คันนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย คือจะวิ่งสนามก็ได้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเจอสภาวะถนนที่ไม่คงตัวอย่างฝนตกหรือถนนพื้น พื้นหินกรวดต่างๆเนี่ย เราก็ยังสามารถลด power ได้นะ อันนี้คือดีมากๆ ให้แบบจัดเต็มมากๆเลย อ่า แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่รถสปอร์ต สมัยใหม่ควรจะมีนะครับ เขาก็ให้มาแล้วนะ Quick Shifter นะ Quick Shifter สวยมาก Quick Shifter วางนอนนะครับทุกคน เป็นชุดเกียร์แบบเหมือนชุดเกียร์โยงเลยนะ แล้ว Quick Shifter วางนอน ที่สำคัญคือ Quick Shifter เป็นแบบขึ้นลงด้วยนะครับ ทำงานดีมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะว่าเขามี ram air นะ พอมียิ่งมี Quick Shifter ด้วยนะ โอ้โห ยิ่งขี่มัน ขี่รถสปอร์ต Super Sport Replica เนี่ยมันต้องมีนะ พิกัดขนาดนี้แล้วเป็น สี่ สูบด้วย ผมว่า Quick Shifter ตัวนี้น่าจะทำงานได้เนียนมากเลยนะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบครับ อันนี้เรียกได้ว่า Kawasaki เนี่ยให้แบบจัดเต็มนะครับ ไม่มีกั๊กเลยจริงๆ swing arm สวยนะ swing arm ก็จะเป็นลายโค้งครับ เป็นแบบ super sport เลย แล้วก็มีการ์ดกันครอบโช้คมาให้อีกนะ ดีมากๆเลย แล้วก็ลวดลายสติกเกอร์ สติกเกอร์ติดล้อเนี่ยก็คือทำลายมาให้เลยนะ อันนี้คือเป็นงานดีไซน์ของ Kawasaki ที่ผมว่ามันสวยมากๆเลยนะ แล้วก็แตกต่างจากค่ายอื่นชัดเจนมากๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลังนะ ก็จะเป็นแบบพับได้นะครับ ก็เป็นสไตล์นินจาเนาะ จะกางออกหรือจะพับก็ได้ ถ้าในยามรถติดเวลาเราจะมุดเราก็พับได้ครับ จะสังเกตว่าตระกูลนินจาตั้งแต่ Ninja ห้าร้อย แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ เนี่ย เบาะจะมีความสูงไล่ๆกันหมดเลยนะ คือรถพิกัดต่างกันนะ แต่สรีระเขาทำได้ใกล้กันหมดทุกรุ่นเลยนะครับ เวลาเราขี่มาเนี่ย ถ้าสมมุติเราเริ่มต้นจาก แซด เอ็กซ์ เอ่อ Ninja ห้าร้อย เนาะ เรามาขี่ แซด เอ็กซ์ เนี่ย เราก็จะปรับตัวไม่ยากนะครับ อ่า อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของตระกูล Kawasaki นะ อันนี้ก็คือความสูงของเบาะเนี่ยไม่สูงมากนะครับ เบาะเขาสูงอยู่ที่ประมาณ เอ่อเจ็ดร้อยกว่ามิลเท่านั้นเองนะ ซึ่งผมมองว่าคนที่ตัวไม่ใหญ่เนี่ยน่าจะลองมาคล่อมดูนะครับ น่าจะยังพอขี่ได้นะ แล้วก็รถเขาเนี่ยมีน้ำหนักนะ น้ำมันเต็มถังรวมนะครับ หนักแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้นเองนะ ซึ่งถือว่าไม่หนักนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเครื่องยนต์สี่สูบเนี่ยน้ำหนักจะเยอะมากนะครับ ยิ่งในคลาสนี้เนี่ย ในคลาสเนี้ยส่วนใหญ่น้ำหนักมันเกิน สองร้อย กันหมดทุกรุ่นละ แต่ว่าอันเนี้ยเขาหนักเพิ่มจากตัว Ninja ห้าร้อย ขึ้นมาแค่ประมาณ สิบ กิโลเท่านั้นเองนะ ประมาณ สิบห้า กิโลอ่ะ หนักเพิ่มแค่นี้เอง คือถือว่าเบานะครับสำหรับรถสี่สูบพิกัดขนาดนี้นะ ถ้าขับขี่แฮนด์จะต่ำกว่า Ninja ห้าร้อย นิดนึงนะครับ ใช้คำว่านิดนึงจริงๆนะ เพราะด้วยความที่ว่าเป็นรถทรง sport replica เนาะ มันก็จะมีความสปอร์ตจัดนิดนึง แต่แฮนด์ไม่แคบนะครับ แฮนด์แฮนด์ไม่แคบ กว้างกำลังดี ก็จะขี่อยู่เป็นแฮนด์จับโช้คแบบนี้เลยนะ ท่าขี่ก็จะประมาณนี้สำหรับท่าขี่ ท่าขี่ปกติ พักเท้าหลังค่อนข้างสูงนะครับ พักเท้าหลังสูง ตัวนี้พักเท้าหลังสูงกว่า Ninja ห้าร้อย เลยนะ เป็นแบบสไตล์รถสนามเนาะ พักเท้าก็จะสูงประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาขี่เราก็จะกริปกระชับกระถังน้ำมันได้นะ เวลาจะหมอบก็คือหมอบท่านี้ได้ ตรงนี้ถังน้ำมันจะปาดลงนะครับ อย่างที่บอกเนาะ คือให้เราเอาหมวกกันน็อกเข้ามาแนบกับถังน้ำมันเพื่อหมอบได้ครับ ก็จะอยู่ท่านี้เลย จะสังเกตนะว่าศอกจะชนกับ เข่าจนชนกับขาพอดีเลยนะ อันนี้คือเป็นท่าขี่แบบ sport replica แท้ๆเลย มันจะหมอบเยอะ เวลาใช้ความเร็วสูงเนี่ย ก็จะใช้ทักษะในการขับขี่มากหน่อยนะครับ อ่า สไตล์รถสปอร์ตสนามก็จะประมาณนี้เลยครับ ถือว่าเป็นรถสนาม คลาสเล็กก็ว่าได้นะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นที่จะแบบว่ามีรถซ้อมที่สมรรถนะสูงหน่อยเอาไว้วิ่งลง track ได้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จัดว่าโหดที่สุดในตลาดที่มีตอนนี้เหมือนกันนะครับสำหรับ ZX สี่ อาร์ นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือราคาเขาคุ้มค่ามากเลยนะ เขาเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีการปรับราคามาช่วงปีที่แล้วเนาะจากเมื่อก่อนเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน ปลาย ตอนนี้เขาอยู่ที่ประมาณ สามแสนสอง เท่านั้นเองนะ สามแสน ต้นๆ ยังไม่รวม gift voucher ที่มีในแต่ละเดือนด้วยนะ ถ้าใครสนใจรถก็ลองทักมาที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปได้เลยนะครับ เซลเอมเขารอให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอยู่นะ ใครที่สนใจ เพราะว่าราคาใหม่เนี่ยพอเขาทำทำราคานี้ออกมา เขาเลยกลายเป็นรถคลาสเล็ก สี่ สูบ sport replica ที่คุ้มค่าที่สุดคันหนึ่งในตลาดเลยนะ เพราะว่ามาดูของติดรถอะมาดูคันจริงกับของติดรถที่ให้อะ คุณลองไปเทียบกับค่ายอื่นได้เลยนะ ในพิกัดอันนี้มันไม่มีครับ ที่จะให้ performance ขนาดนี้ให้ของติดรถขนาดนี้นะ ลองลองลองมาดูคันจริงได้นะ คือผมมองว่า หาสี่สูบ สี่ร้อย ซีซี ราคาเนี้ย ผมว่าคันนี้คุ้มค่าอีกคันหนึ่งในตลาดเลยครับ
วันนี้จะมาทดลองขับขี่ ZX สี่ อาร์ นะครับ ในกิจกรรมคาราวาน Demo Day นะ ก็เป็นรถของ Kawasaki Thailand นะครับ มาจัดอีเวนท์ที่พิษณุโลกนะ ก็มีหลายรุ่นให้ทดลองขี่เลย เดี๋ยวเรามาลองขี่กัน เขาเป็นน้องเล็กของตระกูล Super Sport Replica ของ Kawasaki นะ ที่ให้สเปคและออปชันมาเยอะมากๆ รุ่นหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวมาลองขี่เขากันครับ พอปรับราคาใหม่แล้วเนี่ยความน่าสนใจเขาสูงขึ้นมากๆเลย อันนี้รถขบวนนี้เพิ่งไปเชียงใหม่มานะ รถมันอาจจะดูแบบเขอะๆนิดนึงเนาะ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับ ไปลุยมาค่อนข้างเยอะ <laughs> ผมเคยทำ full review แล้วนะ ใครสนใจจะดู full review ก็ไปดูได้ในคลิปรีวิวได้เลยครับ สเปคออปชั่นเพียบป้าเดี๋ยวเราไปลองขี่เขากัน พูดเยอะแล้ว จุบ โอ้โห เสียงดูเดือดมาก อือหือ เสียงฟาดมาก <laughs> มา อืม แค่กำคลัตช์ก็รู้สึกว่ารถจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วครับ แค่บีบแค่ปล่อยคลัตช์นิดเดียวก็จะไปจะไปแล้ว อืมโหตำแหน่งกระจกดูดีนะ โอ้แฮนด์ไม่ต่ำมากนะครับแฮนด์ไม่ต่ำมากนะ แบบนี้นี่ก็จะ โอ้โหรอบรอบรอบขึ้นไวมาก โอ้โห ทำไมมันดุจัง <laughs> รอบขึ้นเร็วมากเลยทุกคนเออ อ๋อ แฮนด์แฮนด์ไม่ถือไม่ถึงกับต่ำมากนะครับทุกคน แต่ต่ำกว่านินจาห้าร้อยนะ อืม ถือว่าไม่เมื่อยมากครับแต่อารมณ์สปอร์ตมาอยู่นะมาได้อยู่อารมณ์สปอร์ตมาเต็มอยู่ เออ โหยูเทิร์นง่ายนะ full lock ง่ายมาก โอ้โห เสียงดุเดือดไปไหน โอ้โหเสียงลาบรอบพี่โคตรดุเลยครับ โหโหดมากทุกคน โอ้โหแป๊บเดียวก็มาแล้วเกียร์สี่ก็แรงมากเลย โอ้โหเสียงโคตรมัน โอ้โห แป๊บเดียวหมื่นรอบแล้วเหรอ มีไฟ shift light ด้วย เวลารอบถึงเปลี่ยนเกียร์ได้ไฟมันจะกระพริบให้ด้วยครับ มีไฟ shift light ด้วย อืมทันสมัยนะ โอ้ เมื่อกี้ตอน แปดพัน รอบรู้สึกเหมือนตอน ram air มันทำงานครับ โหเสียง ram air โคตรดังเลยอะ มันดูดอากาศเข้าครับ แล้วรถเหมือนจะพุ่งไปข้างหน้านิดนึงเลยนะ โอ้โห โหดมาก ไม่ธรรมดาอย่างที่เขาว่าจริงๆนะเนี่ยเหมือนรถสนาม โหช่วงล่างดีมากเลยทุกคน เป็นรถสปอร์ตที่ขี่บนถนน พังๆแบบนี้แล้วไม่ปึ้งปั้งครับ ทรงช่วงล่าง firm มากเลยนะ แล้วก็สู้โค้งจริงๆด้วย โอ้ พลิกง่ายพลิกง่ายอยู่ครับพลิกง่ายอยู่ ถ้าขี่ก็ไปในทางสปอร์ตเลยนะครับ แต่ก้มก้มไม่มากนะ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าในท่าขับขี่ผมให้แปดสิบ พักเท้าสูงอยู่ โห โหรถมันพร้อมจะพุ่งอย่างเดียวเลยโอ้ยรถบรรทุกเยอะ สุดยอดเลย โอ้โหเกียร์สี่ไปร้อยห้าสิบเลยเหรอ โอ้เกียร์สี่ไปร้อยห้าสิบเลย อืมโหดมาก พอรอบมันไปสูงสูงเนาะตอน แปดพัน รอบเนี่ยรถมันรู้สึกว่ารถมันดึงมากเลยครับทุกคนเราก็ต้องหมอบแล้วเนาะ แล้วก็ เอ่อเสียงตอน ram air มันเริ่มทำงานมันดังมากมันเร้าใจมากเลยโอ้โหเสียงยังหวานอ่ะ <laughs> เข้าใจแล้วไม่แปลกใจเลยที่ใครหลายๆคนจะบอกว่าเสียงหวานของ kawasaki นี่มันสุดจริง <laughs> นี่ขนาดตัว สี่ อาร์ นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองขี่ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ จะขนาดไหนแล้วเนี่ยเนาะ แต่ว่า เนี่ยแรงบิดต้นไม่ได้สูงนะครับเนี่ยยูเทิร์นแล้วแรงบิดต้นไม่ได้แรงมาก มี quickshifter นะ โอ้ quickshifter โอเคครับ แรงบิดต้นไม่ได้เยอะนะครับแต่พอพอขึ้น ห้าพัน หกพัน รอบแล้วเนี่ยแรงมันมาครับมันจะมีเหมือนมีเวลาแบบ แป๊บเดียวอ่ะเออวิบเดียวพอรอบมันถึงปุ๊บแรงบิดพละกำลังมันมาเลยมันตึงเลยครับ รถไม่ถึงกับหนักนะครับไม่ได้รู้สึกว่ารถหนักอะไรเท่าไหร่ น้ำหนักรถร้อยเก้าสิบแปดนะครับ เอาตรงๆนะสำหรับเครื่องยนต์สี่สูบเท่านี้ก็ไม่ถือว่าหนักนะครับ มี ram air ด้วยปกติแล้วรถสี่สูบมันจะหนักมากนะ แต่อย่างว่าคือพิกัด สี่ร้อยซีซีเนาะพิกัดเขา เท่านี้ก็ถือว่าปกติครับไม่ได้ถือว่าหนักเลยด้วยซ้ำ รถดีครับรถดี โอ้โห ถนนก่อสร้างเต็มเลย โอ้ขี่มันมากเลยทุกคน ถ้าใครมองหาแบบว่ารถคลัตช์เล็กสี่สูบเรียงนะ แล้วให้ความสุดสักคันหนึ่งผมว่าคันนี้นี่น่ามองนะเล่นได้เล่นได้ top speed เนี่ยถึงสองร้อยสี่สิบนะครับมีคนทำให้ดูแล้ว ลากไปได้ถึงสองร้อยสี่สิบนะเพราะว่าอย่างหน้าจอเขา redline เขาโชว์ว่าถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบนะแต่ผมว่าน่าจะถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็น่าจะสุดแล้วล่ะ เออเพราะฉะนั้น top speed สูงแน่นอนครับ
I never see you happy. You always treat me badly.
น่าจะเดือดสุดในพิกัด สี่ร้อยซีซีแล้วล่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ kawasaki พิษณุโลกมากนะครับ แล้วก็ kawasaki ไทยแลนด์นะที่จัดคาราวานรถ test drive มาให้เราลองขี่กันครับ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามไว้นะครับ ผมจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลย โอ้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 โหเบรกดีเบรกดี แม่ เบรกดีนะลงตามมือเลยครับ อย่างว่าแหละระบบเบรกนี่ ให้ radial mount มาเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห แล้วดิสหน้าก็คู่ด้วยนะ ใครที่เป็นเจ้าของ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อยู่นะครับ ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะ เผื่อใครสนใจรถก็จะได้เข้ามาอ่านครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ ใครสนใจจะออกรถก็ลองทักไปที่โปรโมชั่น เบอร์โทรที่ผมขึ้นไปให้ในคลิปได้เลยนะ โปรโมชั่นจะได้อัปเดตครับ แต่ปรับราคาใหม่แล้วราคาดีมากเลยนะ อยู่ที่ สามแสนสอง เท่านั้นเอง ถือว่าราคาน่าสนใจครับ โว้โว้โว้ คือแรงม้าแรงบิดเขาเนี่ย อาจจะไม่ได้สูงนะตัวเลขอ่ะเออไม่ได้สูงเหมือนพวกคลาส หกร้อยห้าสิบซีซีสี่สูบก็จริง แต่ว่า ของติดรถที่ให้มามันเป็นข้อชดเชยครับ โช้คหน้าหลังตั้งค่าได้นะดิสเบรกหน้าคู่ radial mount หลังก็ เป็น radial mount นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่นะ มีโหมดการขับขี่สามโหมด ปรับเป็น traction control กับ power mode ได้ คันเร่งไฟฟ้า ออปชั่นต่างๆที่ติดรถมามันดีมากเลยทุกคน ที่ผมขี่ test ได้อยู่เนี่ยผมอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้น เอาเรื่อง <laughs> บอกเลยเอาเรื่อง <laughs> โอเคครับ แล้วเดี๋ยวพบกันเรื่องราวสนุกๆคลิปต่อๆไปนะ จะรีวิวรถรุ่นไหนกันต่อฝากติดตามรับชมด้วย สวัสดีครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ถามนะครับ สุดยอดมาก เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่จัดว่าสุดจริงๆนะ เร้าใจมากตระกูลสี่สูบของ kawasaki เนี่ย